สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมีเป็นตัว Civic FD นะคะ ตัว 1.8e ปี 2010 มานำเสนอ นี่นะคะ เป็นสีดำ แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ แม็ก10แฉก ตัวยางนะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ ได้ยางไปประมาณปี 2020 นะคะ สภาพพร้อมใช้ดอกยางดี ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง เนี่ยสีภายนอกพร้อมใช้เลยนะคะ มีสปอตไลท์ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหลัง ต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ ไฟแปดเหลี่ยม 1.8 VTEC นะคะ มีผ้ายางรองกันเลอะให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงรุ่น Civic เนี่ยฝากระโปรงฝาท้าย รายละเอียดดีนะคะ ต่อกันที่ภายในนะคะสำหรับภายในจะเป็นสีเบจนะคะ สี two-tone กระจกไฟฟ้า4บานนะคะ มองข้างพับปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control airbag คู่ ไมล์วิ่ง 200,000 กลางนะคะ ตัวนี้ แอร์เป็นดิจิตอลนะคะ ตัวท็อป นี่นะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง สภาพดีเลย ต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ฝั่งผู้โดยสาร กว้างขวางนะคะ นั่งสบายเบาะไม่ช้ำ นี่นะคะ มีที่พักแขนให้เป็นที่วางแก้วด้วยนะคะ ด้านหลังเบาะจะมีเป็นที่แขวนของนะคะ รองรับน้ำหนักประมาณ3 กิโลผ้ายางตรงรุ่นนะคะ Civic สภาพสวย มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ตัว E เครื่อง 1,800นะคะห้องเครื่องรถเดิมๆนะคะ รอยซีลตะเข็บ เบรก ABS แบตเตอรี่นะคะ พร้อมใช้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Honda Civic FD โฉมนางฟ้าคันนี้นะคะ อย่างที่แพรบอกไปเลยตั้งแต่ต้นตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2010 นะคะ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม แม็ก10แฉกเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพรถบ้านสีสวยผิวพรรณดีนะคะ พร้อมใช้งานภายในเนี่ยเป็นตัวระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สีเบจ two-tone แอร์ดิจิตอลนะคะ ราคานะคะแพรเปิดขายอยู่ที่ 85,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาหรือสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแพร 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ